ฝากติดตามเฟซด้วยนะครับ เฟซจริงนะครับ จะมีผู้ติดตาม 120,000 ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เฟซปลอมระบาดเยอะมากนะครับ แล้วก็พี่ท่านใดนะครับ ถ้าจะส่งรูปพระมาทางไลน์นะครับ ผมก็ทำแพลตฟอร์มนะครับเนี่ยครับ ดูตัวอย่างนะครับ ก็จะทำประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำเสร็จนะครับ พี่แอดเสร็จส่งรูปพระมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องถามว่ารับเช่าไหมหรือว่าผมจะปล่อยพระไหมอะไรนะครับ ส่งรูปมาแล้วก็ผมดูนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ผมจะวงกลับไปนะครับ แล้วก็สอบถามราคานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาพบกันที่วัดป่าเลไลนะครับ นี่เวลาเที่ยง 23 นาทีนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าคนเยอะมากเลยเนี่ย ตามมาดูครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ เท่าไหร่ครับ เท่าเดิมนี้อะไร
25 25
15ไม่ได้เหรอ
อ่า
20แล้วกัน 20
22
พิมพ์บาง
22ให้หน่อย
22
รุ่นน้องไป ยิ้มอย่างเดียว
แป๊บนะ นี่ทิมผมก่อนแล้วได้ไหม
รีบก่อนเห็นพี่มาต้องเอา
ขอบคุณครับผมครับเฮงๆครับผม เฮียจินราชนี่อะไรครับ
นะ
จินราชเท่าไหร่ครับ เนี่ยครับ
15ได้ไหม
เท่าไหร่ครับ
1,500
1,500อันนี้หลวงพรมเนาะมันเป็นหน้าวัดขันเงิน อ้าวพี่หมูเฮงๆครับพี่ มาแต่วันเลยพี่ 1,200ได้ไหมครับเฮีย
13เลย
13นะครับ
ซื้อเฮียแล้วแน่นอน
เฮียเขาแบ่งปันครับผม
Thank you
ครับเฮียเฮงๆครับผม
ซื้อมา12
ครับอ๋อ เฮงๆครับเฮียขอบคุณครับผม
ไม่ต้องมาดูชื่อกันเลยหลักๆตั้งบ้านหมด
4,000 ขอบคุณครับ
ให้ดูห่อหมกเลยว่าห่อหมกกี่บาทเนี่ย
เอา
พี่สวัสดี
450สวัสดีครับ อ้าวสวัสดีครับ
เฮงๆครับพี่ อย่างนี้อะไรครับพี่
4,000
4,000 25ได้ไหมพี่
ไม่ได้มึงประชามึงมาต่อกันใน33แล้วกันนะ
33โอ้ยโทษครับ
เอา 1,200
อย่างนี้พี่นี่
เอา 1,500
1,500 3 2
เรื่องที่มากี่โมงเนี่ยมาเช้าเนี่ย
แล้วอย่างเงี้ยพี่
อันนี้เอา2,000นะ
อันนี้23นะพี่เนาะ
33
เออ33โทษทีพูดผิด
33
ก็เมื่อกี้ต่อ25จะมา23ไปใช่ไหม
เอ๊ะถึงไปว่าคู่นี้ได้นี่เท่าไหร่
ดูเลยเพื่อน พุ่มไม่เฉย
อันนี้ 15ได้ไหมพี่
ไม่ได้ขายมันเป็นพ่อค้ามัน
อะไรนะ
15ได้ไหมครับ
อ่า
ชิดไปหน่อย
มันเนื้อนั่นด้วย18ได้ไหมเนี่ย
จัดไปครับพี่18
ผมว่างอยู่นี่นะสององค์
อันนี้เอาให้ลงตัวเนี่ย12จะได้ลงตัวกันนี้
ได้พี่ 1,200 1,800
12 33 18
ของผมเป็นเท่าไหร่นะพี่นะ
33กับ12อันนี้เป็น50 50อันนี้18 60 68
ครับพี่
อันนี้ พวกอัคเรศโอเคครับผม
เรียบร้อยครับ เข้าแล้วนะ
68ขอบคุณครับ
ครับพี่ เฮงๆครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับขอบคุณครับแบบนี้
คือสิ่งที่เราทำนะครับเป็นการจองโต๊ะออนไลน์
สวัสดีครับอาจารย์
ในงานประกวดพระนะครับครั้งแรกของประเทศไทย
อันนี้อะไรครับ เท่าไหร่ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยระบบออนไลน์เนี่ยมันใช้ มาตลอดอยู่แล้วในการจัดคอนเสิร์ตหรือว่าอีเวนต์ใหญ่ๆ
110 บาท
10 บาท
แต่ตอนนี้เราเอาความสะดวกเนี่ยมาใช้ในงานประกวดนะครับมันเลยทำให้กระแสการจองเนี่ย มันมียอดก่อนเริ่มงานนะครับ
6ได้ไหมครับ
เกือบก็คือวันพุธมาเนี่ยผมได้สร้างยอดมาแล้ว
8 บาทได้
ได้
ประมาณ800ตัวนะครับมาเลยทำให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าจะต้องนั่งตรงไหนทำเลขายตรงไหน ห้องแอร์
ครับ
หนึ่งส่วน นั่งได้
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
แค่ประมาณ 1,200 ตัวเท่านั้น นะครับอีกประมาณ
พื้นที่ดีบริหารโดยพี่น้อยนะครับ
พี่น้อยสุภาพี่ผมอ้ำกลาง
ครับ
แล้วก็เมื่อกี้ก็ต้องขอบคุณด้วยเพราะว่า
แล้วก็
อย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่
น่ารักเสมอ
คอยดูแลน้องๆให้บริการน้องๆตลอดแกบอกมาบ้านแกมาสุพรรณไม่ต้องห่วง
เท่าไหร่นะ 1,500 1,000ได้ไหมครับพี่ นะ
อยากได้อะไรเดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวยังปิดตาเนี่ยพี่
ในครั้งนี้นะครับเรา
โอ้
มอบเงินสนับสนุนกับ วิทยาลั
ขอบคุณมากครับผม
ยสงฆ์
สวัสดีครับได้ยังครับ
สบายดีนะ
อันนี้องค์ไหนครับเนี่ยไม่ใช่องค์นั้น
นี่ไง
โอ้มันกระท้อนี่ครับอาจารย์
ก็ไม่แพง
เท่าไหร่ครับไม่แพงเนี่ย
เอา25
ไม่
25มันเป็นในพิมพ์นะไม่ได้ นั่น
ไหนลองดูครับผม
ไม่ได้แตกข้างนอกนะ
20ผมซื้อนะลองดูครับผม อันนี้ไหนลองดูนี่ครับ
ให้หน่อยสิ ให้ผม
ไม่เอา
ขอ
ให้อาจารย์ไว้ลองขายก่อนนะ
มันเหมือนเนื้อมัน
ใช่แท้ดูง่ายดีครับแต่ว่ามันหล่อนั่น
22
20นะ
มือขวานะครับพี่มา
โต้ เช่าแล้วกลับเลยนะ
กลับจริง
ไม่เอาไม่เอาหยอกเล่นนะมา ทนายไปเลยครับ22นะ
ผมรออยู่เนี่ย เอาเลยแบ่งๆนะ
ไปไอ้นี่กัน
กลับจริงเนี่ย
อย่าเพิ่งกลับดิขายไปก่อนครับ
ไม่เอาแล้วเหนื่อย
สุขภาพแข็งแรง
ไม่แข็งแรงกันดิพี่
คุณนะฮะ
เฮงๆครับผม ให้ลูกชายเล่นเฮงๆครับพี่เช่นกันนะพี่สุขภาพแข็งแรงนะพี่ อย่างนี้ก็แหละแบบเนี้ย
มีอยู่ชิ้นเดียว
เท่าไหร่ อ๋อ 4,000 ไม่ได้ พวกนี้มัน ไม่ง่ายแล้วตอนนี้ ได้ เกรงใจไม่เป็นไรครับผม เอาไว้ให้ลองอยู่นานๆก่อนเผื่อนี่อ่ะโอ้โหขอบคุณมากครับอาจารย์
ไม่ต้องรออยู่นานพี่ตัวเลขได้เลย
เกรงใจไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพี่ไม่ซีเรียสจริง
15
20
โอ้โห
ง่ายๆอยาก
เข้าใจครับผม ได้ไหมครับได้นะครับผมครับ ขอบคุณมากครับเฮงๆครับผม
ร้อยเดียวครับร้อยเดียว
ร้อยเดียวก็เสี่ยวได้ใช่ไหม
หมดแล้วพี่อาทิตย์
ครับ
หมดแล้วร้อยเดียว
ดีไหม
เนี่ยไปปั้นของที่บ้านนะ
อ๋อนี่ไอ้นี่หน่อย
500 500ไป500 500ไปพี่อาทิตย์
300ไปครับ
ตังมานะ เขาอยากได้ต่อเหอะ
ให้ต่อใช่ไหม
ใช่มา300ได้ตังแล้ว300 บาท
ได้ค่าโตแล้วเนี่ย
ดูก่อนมันมีผงป่ะผงเหลือไหมไม่เหลือแล้วเอาไปไว้
ได้ค่าโตแล้ว
ไปค่าโต๊ะคืนขอบคุณครับ
โตเท่าไหร่โตตัว300
300พี่อาทิตย์300เนี่ยค่าโต๊ะพอดีเลย
โอเคเฮงๆครับผมโชคดีครับผม
เมื่อเช้าไปต่อตะกรุด 15,000 ต่อเบี้ย
อ๋อ
10,000
ครับ
เก็บไว้กระป๋อง
เก็บไว้ก่อน
ครับรออนาคตต่อไป
เฮงๆครับผม พี่ตรงเดียว อย่างนี้อะไรครับพี่
ต่อไป40,000 เงิน
อ๋อสี่เนื้อเงินเนี่ย
ครับ
ได้เนื้อ อย่างนี้ครับพี่
เปิดได้13,000
12 ไม่ข้ามหมื่นได้ไหมพี่เนี่ย
ตัวเลข
70
70ไม่ได้ ก็80ซื้อมา 75
ใกล้เคียงเลยพี่
ซื้อมาสักพักเนี่ย
อุ้ยระวังพี่เอ้าเฮงๆพี่สวัสดี
อ้าวสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ โอ้โห มาเดิมอีกที
มันเป็นคราบดำๆแล้วนะ น่ารักดิ ดูง่าย อันนี้นะราคาไหนนะนี่
ได้ 12,500
โอ้โห หมื่นกับ8,000แล้วกัน18,000แล้วกันพี่
18,000ไม่ได้อะดิขาดอันนี้
เหรอ ใกล้เคียง
ไว้19,000แล้วกันสาธิต
ผมว่ากลัวจะไม่ไหวพี่
19,000ก็ พอดีทุนไม่ได้อะไรอะพอดีตัวเหมือนกัน
เหมือนในถั่วเหรอ พี่จัดไป อุดหนุน เรียบร้อยครับพี่
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ธงครับผม
ได้เรื่องไหม
พี่สวัสดี
สวัสดีครับโอ้สวัสดีอุ้ย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เล่นเกมสบายเลยพี่เพลินเลยอากาศดีจังเลยพี่เนาะ
โอ้นะ
อากาศดีอย่างนี้ต้องหาคู่ <laughs> อย่างนี้อะไรครับพี่
อย่างนี้เอาพันเดียว
พันเดียวผิวไม่มีแล้วดิ700ได้ไหมพี่
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ไม่มีปัญหา
นั้นเป็นเพราะอะไร
ไม่ใช่พี่หน้ามันไม่ใช่ โอเคครับพี่ ครับ ใส่ถุงให้น้องหน่อยไม่มีถุงนะ
มีหมด
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรใส่เป่าไปเลยเฮงๆครับผมครับครับครับ อ้าวหายไปดี มีอะไรนะ
ไม่รู้จะมีอะไรป่ะ
ไม่รู้จะมีอะไรเปล่า
เดี๋ยวก็แพ้แต่ บ้านให้แล้ว
เท่าไหร่1,000 ไม่ใช่ แต่เก่าดีนะ อย่างนี้ดอกอะไร ไม่รู้ที่หรอก คู่12ได้ไหม เนี่ยคู่อ่ะ ของผมเป็นเท่าไหร่เว้ย
อันนี้12อันนี้1,000พี่
22เนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ สบายแล้วเต้มีกินแน่นอนมึง
สบายแล้วลอกซื้อมาไป100สบายแล้ว
สบายแล้ว
ขายไป300เมื่อกี้
ขอบคุณมากครับไอ้เดินเที่ยวก่อนโชคดีขอบคุณครับ พี่โป้งเดินเที่ยวนะพี่
มาตั้งแต่กี่โมง
ฮะ
มาตั้งแต่กี่โมง
เพิ่งมาได้สักพักหนึ่ง ไอ้ และ
ลองดู
วันนกเท่าไหร่
เอา3,200
3,200ขอชมหน่อย
ไม่นิ่งกันนะ
โอ้โหพี่อยู่บานเลยเนี่ย
ใช่ไหม แต่ก็มีคนซื้อผมเรื่อยๆนะแต่ไม่เหมานะซื้อทีละองค์ละองค์อะไรเงี้ย ถือว่า
วันนก 3,000 แล้วกัน
จัดสิครับ
จัด
ได้เลยจัดเลย ลองดู
อ่ะอุดหนุนกัน 3,000
เอาเรื่อง
และไอ้เนี่ย ประจำวัน ที่ไม่ลงไม่มียาเนี่ย
1,500นะไหม
1,000 1,000
อ่ะ
เป็น 4,000 เนาะ
ไหนนี่ซื้อมาคู่นี้
และเนี่ยพ่อเชย
โอเค 3,500สองหน้า ชุดสุพรรณเนี่ยที่เป็นถาดเนี่ย
เออใช่เห็นบอกว่าเองได้มาเยอะ
อันหนึ่ง อันนี้อันหนึ่ง
3,000
แล้วก็เหลืออะไรอีก
อ่ะโอเค ขอบคุณมากน้องชายเดี๋ยวพี่เดินก่อน
ได้
ครับ อ่ะสวัสดีพี่สวัสดีพี่ครับ
ได้หลายชิ้นยังสาธิต
พอได้ครับพี่ ไอ้ยังปิดตาประบุญเท่าไหร่พี่
3,500
สัก28ได้ไหมพี่
เดี๋ยวต้องโทรหาแป๊บนึง
อ๋อของพวกเหรอ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว ดูก่อนครับ
ได้ครับพี่
เขายังไม่รับสายเลย
อ๋อท้องมันเป็นรูหน่อยนะ28ได้ไหมล่ะพี่ลองดู ครับผม และ ใช่อันนี้28ได้ไหมพี่ลองดูนะไม่ได้ไม่เป็นไรพี่ เป็นรูนิดหนึ่งตรงนี้พี่
3,000ได้ไหมเขาจริงๆเขาฝากมาซี่ผมเขารับไม่รับสาย
ครับ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
28หรอ
มันเป็นรูไม่เป็นไรพี่ขอบคุณมาก
เขาจะไม่รับสาย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้ ขอบคุณมากนะพี่นะ
ได้ครับได้
ได้นะพี่นะ ครับผมครับได้พี่ได้
มันมีต่อ20,000นะแต่พี่ขายไม่ได้ มองตรงมองนี่
อ่ะพี่ 28
ที่ชูมืออยู่ตรงกลางนี่
ครับผมครับพี่ กัน
ได้รู้เรื่อง
เฮงๆครับพี่พี่ขอบคุณมากครับผมครับ
ครับครับจ้ะ
มาใครยศเหรอ ไอ้ลูกสะกดนี้เป็นที่ไหน อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ทุน12อ่ะพี่
อ๋อทุน12เนาะ
ใช่พระกูลืนพี่
แล้วทำไมเอามาน้อยอ่ะ
ก็ไม่ค่อยก็ขายพอขายได้การหากาลีได้เล่นไหมพี่
ตอนนี้นิ่งเลยดิเท่าไหร่แพงไหม
ซื้อมา3,300มา3,500พี่
ไม่สี่ขาสามขาสี่ขาสี่
สี่สามสาม มันมียกบอลมาพี่หามา
โดนหน้าโดนอะไรด้วยขอบคุณมากนะ
ครับ
เดี๋ยวไล่เหรียญพระแก้วเนี่ยครับ
อันนี้ซื้อ 1,100เอา1,200พอพี่
วัดอรุณ
วันนั้นพี่ซื้อไป1,600หลังยังดีกว่านี้
หลังดีกว่านี้ใช่ใช่
ใช่
พันนั่นแหละ1,200
เอา1,200พี่
เฮงๆพี่ยอด ไอ พานุ เจ้าฟ้ากุ้งอ่ะ
ซื้อมาเมื่อวาน28พี่
28
เอา3,000นะพี่
จะสวยดีนะ
ใช่
3,000กับ
1,200
4,200เนาะ
ครับพี่
ใช่แต่เวลาเปิดคนอื่นเขาไม่รู้นะ
ขอบคุณมากครับพี่สาธิต
ครับเฮงๆครับยศครับโชคดีครับ ขอแซว ลุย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  ได้ซื้ออะไรแล้วไหม
ซื้อบูสี่ไป
อ๋อครับ เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
สวยกว่านั้นนะครับ
โอ้โหสวยกว่าอะไรลื่นกว่า
4,000ได้ปะ
ลื่นกว่า
สวยกว่า
ลื่นกว่าโถมีรูปยังมีอยู่เลยพี่จริงๆเนี่ยเห็นก็รู้อยู่
ก็เจ้าของบอกอันนี้สวยกว่าที่พี่ขายสาธิตอีก
พูดไปเรื่อยดูพี่ ลื่นกว่าพี่
เท่าไหร่ตัวเลข
โอ้โห
เอา35เลยนะ
32แล้วกันพี่
ไม่เอาซื้อเลย
ไม่เอาไม่เอา
ซื้อ33
อันนี้
ซื้อที่สุพรรณนะ
เหรอ
เอา35กับไป200
35
ไปดูอย่างอื่นเลยคิดอย่างอื่นเบาๆไปไม่เอาไม่
อย่างเงี้ยเบาๆป่ะเนี่ยแพงไหม
นี่มันรุ่นแรกเลย
ไม่แพงไหมอ่ะ รู้ว่ารุ่นแรกอะค่าไปอะ
เอา3,500
โอ้โห
รุ่นแรกสักสี่รุ่นแรกถ้าใส่สวยอย่างนี้แพงเลย6,000 กว่า อันนี้มีรูปแล้ว อันนี้33กันนะ อันนี้เอา30แล้วกันบาง
โอ้โห
อันนี้33กับ30สี่รุ่นแรกมีรูปประตูแล้ว เอาไปไลฟ์สดขายได้ 5,000
มันขายไม่ได้หรอพี่ ราคาแม่
มีปลาพระจงสวย
ปลาเท่าไหร่สวยครับพี่
5,500
โอ้5,500นี่ละกัน27กับ27กับ33นะพี่นะมันได้ลงตัวกัน
เนี่ยถูกต่อไป
เอาสองรายการ
เป็นเท่าไหร่
สวัสดีจ้า
เองน้อง
สวัสดีครับ
ดูอะไรเนี่ย
มัวแต่เล่นโทรศัพท์อะเนาะ
อันนี้เท่าไหร่นะ3,300บวก
33 27ไง6,000ป่ะ
6,000 บาท
6,000ครับพี่
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับพี่หวันเฮงๆครับพี่ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เงียบ
มัน
อย่างนี้อะไรพี่
700พี่
นี่ขายไม่ได้
นะ
เนี่ย
เอาวาง
500ได้ไหมครับ
มาขายหน่อย
อ่างทอง
พี่หนิงเฮงๆครับพี่ ครับผมครับครับไปครับ
สวัสดี
เอ้าพี่เล่สวัสดีครับ
ท่วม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 
ท่วมท่วมเฮงๆครับพี่
มันต้องสะพายกระเป๋ามาเก็บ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 มาเรียบเลย โอ้ ไม่เคยมานี่
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
อันนี้เอา 3,000 ได้ไหม หนึ่งลงยาได้20 กว่า
โอ้มันกระเทาะพี่ อย่างนี้อะไรพี่
เอา 1,500
1,500 1,000ได้ไหมพี่
12แล้วกัน เดี๋ยวเข้าบ้านแล้ว ซื้อมาเป็นพันเหมือนกันนะเห็นองค์นี้มันองค์ใหญ่เลยได้องค์เล็กๆมา ได้เลี่ยมด้วย
ใกล้เคียงราคา
เอา11ก็ได้นะ
อ้าวพี่
เดี๋ยวจะหาว่า
ได้เลี่ยมไหมพี่
มันได้เลี่ยมมันชอบเลี่ยมมาซื้อมา
คลาสสิกดิ เฮงๆครับพี่ครับผม
เอาเลยรวยครับรวย
ครับผมเดินเที่ยวกันนะพี่ครับ
อ้าว
เฮ้ยพี่วุฒิ
เอ้า
นี่ใช่วุฒิสุพรรณไหมเนี่ย
ถูกต้องครับ
พี่วุฒิว่าดี
ไม่มีอะไร
เนี่ยพระลุงเท่าไหร่
ก็ลุง 5,000ขายดอกสมบูรณ์ไปนี่ซื้อไปอ่ะ มันบี้ไง
30ได้ไหมพี่30ได้ไหมมันบี้
ตีใคร
30ครับพี่ มาพี่ เดี๋ยวผมโอนให้นะพี่แป๊บนึง
ผมไม่เป็นไร
อันนี้1,200ได้ไหมนะพี่
อ่ะ
ลองดูนะพี่นะเดี๋ยวดูสภาพหลังหน่อย
เดี๋ยวเดิมปุ๊บเลย
แจ๋ว
เอ๊ะมันเปี้ยนหูผมได้
แท้แน่นอนพี่แต่ว่าสภาพหลังโอ้โหชัดเจ๊
ชัดสิสวยดิ
ซื้อตรงคลาสสิกตรงนี้นะพี่
มันต้องอย่างนั้นดิ
เป็น 4,200นะพี่นะ
ครับผม เห็นไหม
เฮงๆพี่ขอบคุณมากนะพี่นะ
ใจมากครับ
รักเหมือนเดิม
รักเหมือนเดิม
ครับพี่
ซื้อไปวันนั้นน่ะที่เจอที่นู่นน่ะ
ครับพี่
เหรียญหล่อเขาตะเภาอะไรแดงๆได้ซื้อป่ะ
เดี๋ยวรอดเลยนะพี่นะ
เขาตะเภาที่นู่นน่ะ ที่งานอะไรวะล่าสุดแตงยาวอ่ะเห็นไหมเหรียญแดงๆอ่ะ
อ๋อเขาตีต้องเพลงไหมหรอ
เออตีตั้ง20,000
ใช่ใช่ใช่พี่
ที่อยู่ในห้อง
หูกวางลูกพี่หูกวางเท่าไหร่ดี
หูกวางเท่าไหร่พี่
10,000ได้ไหม
โอ้โห70ได้ไหมพี่ไหนดูสภาพหน่อยไม่ไหว
ไม่ไหวพี่เอาหมื่นแล้วกันมีคนต่อไว้10,000วันนั้นแต่ว่าอยากได้10,000
โอ้โห
กว่าบาท น่าจะไปได้นะกระไหลทอง
เปียกทองเปียกทอง
ใช่
ได้เปียกทอง จะได้แต่มันในนี่ตรงนี้นะยับเนื้อยับตรงนี้ไงพี่ น่ารักดี
ตรงไหน
ริมน้ำ เดี๋ยวไปพร้อมกันเนี่ย ครับพี่
ครับพี่80นะพี่80
อยากขายมากเลยพี่เดี๋ยวมัน
เข้าใจครับผม
เอา แหม เอา90มาพี่ต่อ10,000จริงๆวันนั้นไม่ได้ขาย
90
อยากขายพี่วันนี้หิว
อ่ะจัดไปพี่
ครับ
9,000พี่นับก่อนนะพี่
ครับพี่ขอบคุณมากครับ
นับก่อนนะพี่ กลัวเกินไหมหรอก
โอ้โห
เฮงๆครับผมโชคดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับพี่ขอบคุณครับเช่นกันครับ
เอ้าโอ้โหอาจารย์บอย
สถิตได้เยอะปะ
พอได้อันนี้
เพิ่งมาเลยดิ
เนื้ออะไร หรือตะกั่วนี่แหละ ถ้ายังไม่ได้แพงไหม
ปั๊ม
1,500แล้วกัน
ไอ้ที่เป็นไอ้นี่เลยดอกจิกอ่ะ
เนาะ
422
มันเป็นทรงไอ้นั่นแต่ว่ามันได้เนื้อมันเนื้อมันนั่นดิ
เหนียวไม่ตีไม่คือเหนียวสุดละ
เฮงๆครับผม ไหน
บล็อกแตก เนี่ยส่วนใหญ่ก็เล่นบล็อกแตกกับไอ้เจ้าราศีเนี่ย
เดี๋ยวนะ เดินเที่ยวก่อนอาจารย์บอยครับผมครับ เฮงๆครับผม
ถ้าจะไปเยอะ
ห้วยสุวรรณอีกหน้าสวยไหม
ไม่สวย
ไม่สวยเหรอ
ลองดู
พอไม่สวยมันขายยาก
ขายยาก
หล่อเลอะ
ขอยาก
อย่างพวกแหนบพวกนี้แพงไหม
ฮะ
แหนบพวกเนี้ย
เอา15แหนบเล็ก
12ได้ปะ
13แล้วกันพี่
บอกนั่ง
สวยเด็ก
อ๋อ ได้
ใกล้เคียง12มันใกล้เคียง
เอ้า
เนี่ย
ตลอดเลย เอา20ต่อมา
ยอม
มีกำไรซับหมดอะตอนนี้หิว
หิวไม่จริง
เฮ้ย
แกงหิว
16แล้วอันนี้
ดูความอีกแถบสวยไหม
โอ้โหสวยน่ารัก กำไรร้อย
ฮะ
กำไรร้อยจริง
พูดไปเรื่อย
โอ้โหดูหน้าผมดิ ไม่เคยโกหกพี่หรอก
โกหกเมียอย่างเดียว
เฮ้ย
16นะ
อ่ะ
เป็น28ใช่ไหมโอ้โหไม่ไหวมันลื่นผิวมันแบบไอ้นี่หน่อย
พออีกฝั่งมัน
28ครับผม
ครับผม
ครับ
นี่ครับขอบคุณครับ
เฮงๆครับผม
ครับผม
ครับผม
โอ้ยได้พี่สาธิตแล้ว
เดินเที่ยวกันครับครับเฮงๆครับผม คุณตลอดอ่ะ
4,500
40แล้วกัน คุณดุนนี่มันไม่ไหว
13
มันไอ้นี่มันยุบไปดิ
อยากขายพี่ 13ไม่ได้นะพี่
12แล้วกัน
13นี่กำไร500
13เป็น17เนาะ
ครับผม ซื้อจริงครับซื้อจริง
ก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ได้ครับพี่เรียบร้อยครับผม
ได้
ครับผมครับ ครับ ครับเฮงๆครับผมครับไปครับ
ถ่ายรูปกันหน่อย
ได้ครับ
ครับพี่
ครับเพลงครับผม
พรุ่งนี้มาไหมพี่
ไม่แน่ใจ ครับไปแล้ว โอเคนะวันนี้ก็พอได้ซื้อนะครับยังไงก็ฝากติดตามทุกช่องทางของสาธิตวิเศษด้วยนะไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook นะครับ EP นี้ก็ลาก่อนครับสวัสดีครับ